หมูสาวก็ยืน หมูสาวก็ยัง
อืม สวัสดีค่ะ ตุ๊กค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยนะคะ ตุ๊กไปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ลมแรงมากนะคะ ปั่นจักรยานไปค่ะ มันจะล้ม ลมมันมาใช่ไหมคะ แล้วก็แกว่ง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  แล้วก็จักรยานมันจะล้ม แล้วก็บางครั้งน่ะ เราก็ต้องหยุดนะคะ แล้วก็จูงเอา เมื่อวานเนี่ยค่ะ ไปเจอสูตรทอดไก่ ไปเจอมาอยู่แล้วค่ะ สูตรนี้ก็ไม่เคยทำนะคะ การทอดเนี่ยค่ะ ไปเจอมาก็เลยอยากจะทำ แต่ไปดูในตู้เย็นอะ ก็คือไม่มีค่ะ ไม่มีน่องไก่ ก็เลยว่า อ๋อ โอเค แล้วก็ถือโอกาสเนี้ยไปเลย อ่ะ ลมแรงก็ช่างมัน แล้วค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆไป มันไม่ใช่ช่วงไต้ฝุ่น ลมไม่ใช่ลมไต้ฝุ่นนะคะ มันก็เลยโอเควางใจได้ แล้วก็เลยออกไปนะคะ ก็ได้น่องไก่มานะคะ มาทำคาราอะเกะค่ะ ให้สวัสดีค่ะ ยกมือสวยๆด้วยค่ะลูก
สวัสดีค่ะมารีค่ะ
เอาทำไมสวัสดีอย่างนั้นล่ะ สวัสดีไหม
สวัสดีค่ะมารีค่ะ
เอาสวยๆ
สวัสดีค่ะมารี
เอาใหม่ เอาใหม่ สวยๆลูก
สวัสดีค่ะมารี
เอาแม่ไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะมารี
หาย กลัวแม่ไปนะคะ เราวันนี้เราจะกินไก่ทอดนะลูก คาราเกะนะคะ
ยิงละ
อืม ค่ะ ทอดครั้งแรก ให้ ให้มันสุกใช่ไหมคะ แล้วก็ออกมาให้ เอาออกมาให้มันเย็น
ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่า
เอาออกมาให้มันเย็นนะคะ เพื่อ เพื่อลดการระเหยของน้ำ ถ้าเกิดเราทอดนานจนให้มันกรอบเนี่ยค่ะ มันก็จะยังไงอะ มันก็จะแห้ง มันก็จะแข็งใช่ไหมข้างในนะคะ ถ้าเกิดเราทอดแล้วก็ออกมาโอเค ยังคงความ ยังให้มันสุกแล้วนะคะ แต่ยังคงน้ำที่อยู่ข้างในน้ำไก่หรือน้ำซอสอะไรที่อยู่ข้างในเนี่ยค่ะ ยังคงอยู่ข้างในอยู่ แล้วครั้งที่สองเราก็นำมาทอดให้มันกรอบค่ะ เดี๋ยวลองวิธีนี้ดูค่ะวันนี้ ป่ะ เริ่มเลยนะคะ ไปกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราต้องทำไก่ของเราเนี่ยค่ะ ให้สวยก่อนค่ะ โดยการแล่เอ็นไก่ทิ้งค่ะ แล้วก็ในส่วนชิ้นไก่นะคะ ที่หนาๆเนี่ยค่ะ ส่วนที่หนาๆเนี่ยค่ะ เราก็แล่ให้มันบางๆนะคะ เท่าๆกันนะคะ เมื่อแล่ไก่เสร็จแล้วนะคะ เราก็หั่นไก่ค่ะ เป็นชิ้นพอคำหรือตามที่ชอบก็ได้ค่ะ เมื่อหั่นไก่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมน้ำหมักไก่ค่ะ โดยเติมโชยุลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยสาเกหรือเบียร์ก็ได้ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมขูดนะคะ ครึ่งช้อนชา ขิงขูดอีกครึ่งช้อนชา แล้วก็แป้งมันค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผสมผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็เติมไก่ที่หั่นลงไปเนี่ยค่ะ ลงไป แล้วก็ หมักทิ้งไว้ค่ะ ในตู้เย็นประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ได้ค่ะ เมื่อหมักไก่ครบเวลาที่กำหนดแล้วนะคะ เราก็ออกมาจากตู้เย็น แล้วพร้อมที่จะทอดแล้วค่ะ โดย ผสมแป้งมัน สาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็แป้งสาลี สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเราก็เอาไก่หมักได้เนี่ยค่ะ ไปคลุกๆกับแป้ง แล้วก็นำไปทอดนะคะ เมื่อนำไก่นะคะ มาคลุกกับแป้งแล้วนะคะ แป้งมันก็จะเกาะตามส่วนต่างๆของไก่นะคะ ทีนี้เอาตามที่ แป้งสามารถเกาะได้ค่ะ แล้วเราก็เอาไก่เนี่ยนะคะ มาทำเป็นก้อนๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือขั้นตอนของการทอดค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะนะคะ ทอดครั้งที่หนึ่ง อุณหภูมิของน้ำมัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ นำไก่ที่คลุกกับแป้งได้เนี่ยค่ะ วางลงในกระทะนะคะ จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง นาทีค่ะ ทอดโดยการกลับด้านไปมานะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีค่ะ เมื่อทอดครั้งแรกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พักไว้ประมาณ ห้า นาที หรือทิ้งไว้ให้มันเย็นนะคะ เพื่อหยุดการระเหยของน้ำค่ะ จากนั้นก็ทอดครั้งที่สอง เพิ่มอุณหภูมิเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะทอดไม่นานค่ะ ทอดเพียงแค่ประมาณ หนึ่ง นาทีนะคะ เพื่อให้ไก่ของเราเนี่ยมันกรอบยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สีเนี่ยสวยเหลืองน่ารับประทานค่ะ มารีมาแล้วค่ะ นั่นมารียังลองชิมคาราเกะดู ลองชิมดูสิอร่อยปะ
ตรงไหน
นี่นะคะ เดี๋ยวลองชิมดู
でもさ、おかげでもさ、おかげそっちにかおかげ。
อืม มันยังได้ยินเสียงไหม
うん、うん、美味しい。
กรอบอืม อร่อย ดีใจ ทอดสองครั้งนะคะ ครั้งแรกเนี่ยก็คือให้มันสุกนะคะ ข้างในเนี่ยมันยัง มันยังมีน้ำมัน มันยังมีอะไรอะ ความเป็นอูมามิอยู่ ข้างในมันยังไม่เนื้อไม่แห้งนะคะ ทอดให้มันเพียงแค่สุก ทีนี้ อะไรมาดี ทีนี้ครั้งที่สองก็ทอดให้มันกรอบนะคะ อร่อย กรอบมากเลยค่ะ กรอบมากค่ะ ไม่เค็ม ไม่ ไม่ดูจืดไป รสชาติเนี้ยกำลังพอดี
うん。
เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
ママ。
อืม
から揚げおいしいよ。
อืม เข้าไหมลูก หยุดไม่อยู่ ชอบมาก หยุดไม่อยู่ อร่อย ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ อืม ง่ายมากเนาะ เรารสชาตินี้ก็กำลังพอดีเลยนะคะ ใส่มันมีกลิ่นของ ของโชกะ กลิ่นของขิงอยู่นิดนึงนะคะ กลิ่นของขิง แล้วก็มีกลิ่นของกระเทียมนะคะ อร่อยค่ะ เนี่ยกำลังพอดีเลย ไม่ ไม่รู้สึกว่าเค็มมากนะคะ แล้วก็กรอบมากด้วย กรอบมาก อืม อืม ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ตุ๊กกับน้องมาลีก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ
Subscribe, subscribe and comment.
อืม ฝากติดตามด้วยนะคะ อืม เนาะ ว่าครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนาะลูกเนาะ ฝากติดตามด้วยค่ะ
ก็ไปก็ทำ
อืม ก็ไปก็ทำ เราไปเจออะไรเราก็เอามาทำ ลองดูเนาะลูกเนาะ มีอะไรก็เนาะ อร่อย มีอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวเอามาแชร์นะคะ เอามาแบ่งปันนะคะ กระซิบอะไรอีกแล้ว พูดดังๆ พูดดังๆเลย
เยอะไหน
อืมอืม
คุณ
ไม่ไม่รู้เรื่อง พอแค่นี้ก่อนเนาะลูกเนาะ ค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย อร่อย
แล้วกันลาลา
อุ้ยเต็มปาก อร่อย โอเค
สวัสดีค่ะไปใหญ่